ร่วมจัดไปโดย Sing Corporation Yamaha
กลับมาสู่ช่วงสุดท้ายของ Sport Mafia กีฬาตัวพ่อครับ อีเวนต์กีฬาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกแน่นอนฟุตบอลโลกเตะกันทุก สี่ ปี สองพันสิบสี่ แข่งไปแล้วที่บราซิล เยอรมันเป็นแชมป์โลกชนะอาร์เจนตินา หนึ่งประตูต่อศูนย์จากประตูชัย ของมาริโอ เกตเซอร์ซึ่งเกิดขึ้นนะครับในช่วงทดเวลาเจ็บ ปีหน้า สองพันสิบแปด จะแข่งกันที่ประเทศรัสเซีย แต่ที่ผมจะพูดถึงคือ สองพันยี่สิบสอง หรือว่า ไปอีกสมัยหนึ่งนะฮะ ปีหน้าที่รัสเซียแต่อีก สี่ ปีหลังจากนั้น ที่กาตาร์ครับ กาตาร์ถือว่าเป็นประเทศที่ ร่ำรวยมาก รายได้เฉลี่ยนะฮะต่อหัวนะฮะ ของคนที่นั่นคือประมาณเดือนละ สองแสนห้าหมื่น บาท และกาตาร์ครับเพื่อฟุตบอลโลกครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของประเทศจะทุ่มเงิน เจ็ด ล้านล้านบาท เจ็ด กับ ศูนย์ สิบสอง ตัว ซึ่งเป็นงบที่มากกว่าบราซิล ที่เคยจัดในปี สองพันสิบสี่ สิบแปด เท่า ความอลังการงานสร้าง รวยเป็นบ้าและบ้าที่จะกล้าใช้เงินก้อนนั้น มันจะเสก อะไรขึ้นมาอลังการงานสร้างเคยมีคนบอกผมถึงขนาดบอกว่า อากาศอาจจะร้อน มีข่าวบอกว่าจะทำ สนาม หลังคาปิดปื๊ดเปิดแอร์ซะด้วยซ้ำ ไอ้เจ็ดล้านล้านบาทที่ว่าจะเป็นอย่างไรลองชมดูครับ
เจ้าภาพบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง ประเทศกาตาร์หนึ่งในประเทศตัวพ่อแห่งตะวันออกกลาง เนื่องจากมีภูมิประเทศที่ยื่นออกไปในอ่าวเปอร์เซีย กาตาร์จึงถูกขนานนามว่าเป็นไข่มุกแห่งเปอร์เซีย และแม้ว่าจะเป็นประเทศขนาดเล็ก มีพื้นที่ใหญ่กว่ากรุงเทพของเราเพียง เจ็ด เท่า แต่เป็นประเทศที่มั่งคั่งไปด้วยทรัพยากร อย่างน้ำมันและก๊าซธรรมชาติ ทำให้เศรษฐกิจและความมั่งคั่งของประชาชนภายในประเทศนั้น อยู่ระดับแนวหน้าของโลก ด้วยมูลค่ารายได้ต่อคนต่อปี เฉลี่ยอยู่คนละ สาม ล้านกว่าบาท จากวันนี้ถึงปี สองพันยี่สิบสอง กาตาร์ทุ่มเงินกว่า เจ็ด ล้านล้านบาท เพื่อรองรับการจัดการแข่งขันฟุตบอลโลก สูงกว่าบราซิล เจ้าภาพฟุตบอลโลกเมื่อปี สองพันสิบสี่ ที่ลงทุนไปกว่า สามแสนแปดหมื่นห้าพัน ล้านบาท ถึง สิบแปด เท่า ซึ่งการลงทุนของประเทศกาตาร์นี้จะรวมไปถึงการสร้างและปรับปรุงสนามฟุตบอล ถนน รถไฟ ท่าเรือ และสนามบิน หากนึกถึงตัวเลข เจ็ด ล้านล้านบาทแล้วยังนึกไม่ออกว่าจำนวนเงินนั้นมันเยอะขนาดไหน กีฬาตัวพ่อจะคำนวณคร่าวๆให้ฟังว่าเงิน เจ็ด ล้านล้านบาทสามารถซื้ออะไรได้บ้าง คุณสามารถซื้อเครื่องบินโบอิ้งเจ็ดสี่เจ็ดพร้อมตกแต่งเป็นเครื่องบินส่วนตัวที่มีทั้งห้องน้ำห้องสวีทราวกับโรงแรมห้าดาวบนฟ้าได้ถึง สี่ร้อย ลำ คุณสามารถซื้อรถยนต์สุดหรูอย่าง Ferrari รุ่น สี่แปดแปด จี ที บี ที่ขายกันในประเทศไทยคันละ ยี่สิบ กว่าล้านบาทได้ถึง สองแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน คัน ซื้อสโมสรฟุตบอลที่มีมูลค่าสูงที่สุดในโลกอย่างเรอัลมาดริดได้ถึง หกสิบ สโมสรซึ่งกาตาร์จะนำเงินส่วนหนึ่งมาสร้างสนามฟุตบอลสุดหรูไฮเทค สามสนามหลักของฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง นี้คือ สนามอันคอร์ ด้วยรูปทรงภายนอกที่ออกแบบให้เหมือนกับหอยมีที่นั่ง สี่หมื่นห้าพัน ที่บวกกับ หนึ่งพัน ที่นั่งที่กันไว้ให้กับสื่อมวลชนพร้อมวิวของอ่าวเปอร์เซียที่จอดรถกว่าอีก หกพัน คันแถมยังสามารถเดินทางมาสนามได้ด้วยเรือสาธารณะ สนามอัลชามาน เป็นสนามฟุตบอลที่ใหญ่ที่สุดในประเทศกาตาร์รองรับคนดูได้ สี่หมื่นห้าพัน คนด้วยดีไซน์การออกแบบจากเรือดาวที่เป็นเรือประมงประจำชาติอาหรับหากมองไกลๆจะเปรียบเสมือนเรือที่พร้อมจะออกท่า และสนามอันเรยาน จากสนามที่มีที่นั่งเพียง สองหมื่นห้าพัน ที่นั่งจะถูกปรับปรุงและขยายให้มีที่นั่งจำนวนกว่า สี่หมื่นสี่พัน ที่นั่งและภายนอกจะถูกออกแบบให้เปรียบเสมือนจอทีวียักษ์ที่จะฉายทั้งข่าวสารผลการแข่งขันโชว์แสงสว่างราวดวงอาทิตย์ที่ตั้งอยู่บนพื้นโลก ขอย้ำว่าสามสนามนี้แค่น้ำจิ้ม
อ่ะก็ต้องรอดูนะครับว่าสุดท้ายแล้วการลงทุนแบบนี้จะอลังการแค่ไหนและคำถามสำคัญก็คือหลังจากจบฟุตบอลโลกในปี สองพันยี่สิบสอง นั้น ทางกาตาร์ กับสิ่งที่เขาลงทุนไปอ่ะจะเอา สนงสนามพวกนี้ มาทำอะไรไม่ใช่ว่าสร้างขึ้นมาเสร็จไม่มีบอลโลกเสร็จขาดทงขาดทุนอย่างที่หลายๆประเทศ ต้องเผชิญอยู่ น่าจับตาดูครับ และทั้งหมดนี่คุณผู้ชมก็คือ Sport Mafia กีฬาตัวพ่อของเราในสัปดาห์นี้ สัปดาห์หน้าคุณผู้ชมครับกลับมาเจอกันใหม่นะฮะทางช่อง ยี่สิบแปด ห้าทุ่มครึ่งที่นี่ช่อง ยี่สิบแปด เท่านั้น ส่วนใครก็ตามคุณผู้ชมครับที่อยากจะติดตามรายการของเราย้อนหลังครับก็เข้าไปใน YouTube นะครับแล้วก็ดูเลยครับที่ Champ Channel นะครับฝากไลค์ฝาก Subscribe ฝากแชร์กันได้เลยทีเดียวส่วนใครที่ชอบเล่นในเรื่องของโลกโซเชียลนะครับ Facebook Instagram แล้วก็ Twitter ของเราก็ขึ้นอยู่ข้างล่างจอนี้แล้วนะฮะ ขอบพระคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรายการแล้วก็วันพรุ่งนี้วันจันทร์กลับมาพบกันได้คุณผู้ชมครับในรายการชอทเด็ด กีฬาแชมป์ สี่โมงเย็นโดยประมาณนะครับประมาณ สิบหกนาฬิกาสี่สิบนาทีนิดๆทางช่อง สามสิบสาม สำหรับคืนนี้ คุณนายครับ